เจ็ตสกีเนี่ยเป็นกีฬาทางน้ำประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกีฬาที่ทั่วโลกให้ความสนใจและสิ่งที่เราน่าภาคภูมิใจคือประเทศไทยเราถือว่าเป็นเป็นแนวหน้าของทั้งโลกนะครับ สิ่งที่ได้สำคัญที่สุดนะครับเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจังหวัดพะเยาเป็นเมืองรองนะครับไม่ใช่เมืองหลัก แต่เป็นเมืองรองที่พร้อมที่จะเป็นเมืองหลักนะครับของภาคเหนือ
จังหวัดพะเยานะครับเป็นการแข่งครั้งแรกเลยไม่เคยมาเลย ซึ่งพอมาแล้วผมรู้สึกตกใจอุ้ยวิวเขาสวยมาก
รู้สึกว่าที่นี่ผู้คนอัธยาศัยดีมากครับแล้วก็ได้แฟนคลับเยอะขึ้นครับ
มาก็ทานน้ำเงี้ยวเลย ก็อร่อยมากอร่อยมากหนามพะเยาสวยมากได้เห็นวิวภูเขาด้านหลังเป็น background ก็ดีมากครับ
มีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับก็จะมาครับเพราะว่าเป็นสถานที่พักผ่อนที่ดีมากครับวิวสวยบรรยากาศดี โรงแรมก็ดีครับ
ประทับใจครับ เสียงเครื่องยนต์เร็วแรง
นักท่องเที่ยวมากมายแล้วก็ร้านค้าจำนวนหลายร้อยร้านค้าเลยนะครับมารวมกันในงานนี้ยิ่งใหญ่มากครับผม
ถ้านึกถึงจังหวัดพะเยานะคะก็ต้องมาไหว้สาพระเจ้าตนหลวงก่อนค่ะหลังจากที่ไหว้พระเจ้าตนหลวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเที่ยวกวานพะเยาค่ะคือชาวพะเยาเราเนี่ยดีใจมากๆเลยค่ะที่มีกิจกรรมแบบนี้นะคะซึ่งเป็น